คลิปนี้เป็น EP 2 ต่อจากคลิปที่แล้วเราก็อยู่กับเชฟบังคนเดิม เพิ่มเติมคือมีลูกค้านั่งรอซับลาบอยู่ทางหลังหมดแล้วครับ บังก็ทำโดยขมักเขม้นนะครับ เพราะว่าลูกค้ารออยู่ก็ใช้มือจกมือจับ จกส่วนไปเซ้าไปนะครับให้มันเข้ากันนะครับสำหรับเครื่องปรุงว่าสิเป็นดีปรี พริกผงข้าวคั่วหัวหอมกระเทียมพริกไทย บักกูดบักนาวบักพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว คือสีมวนเว้ย อยู่ในย่านสตรีทฟู้ดนะครับ แถวแถวมอเตอร์เวย์นั่นแหละผู้ใดอยากไปชิมก็ไปชิมเด้อ เลียบด่วนรามอินทรา ใช้มือจกนะครับมือคนให้มันเข้ากันเราจะไม่ใช้ทัพพี อุปกรณ์ก็เยอะเหลือเกินนะครับว่ามันสิเป็นน้ำกะทิ accessory หลายอีหลีครับพี่น้อง ก้อนโคโลเคเลอยู่บ่เป็นหยังหรอกครับนั่นขนมปัง นี่ครับ ทางลูกค้าก็นั่งรอแบบหิวโหย ทางบังนี่ก็ใจเย็นคนไปคนมาจกไปจกมาอยู่หันละย่ำได้สีแล้ว หลายคนบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินของเขาที่ใช้มือจกมือจับมือส่วน แต่ก็ไม่เป็นไรครับบังได้เน้นความสะอาดเป็นพิเศษแล้ว ใช้ผ้าคีริ้วนะครับเช็ดมือ หลังจากนั้นก็เตรียมจกจ่ายให้แก่บรรดาลูกค้า หลังจากที่เชฟบังผสมผสานระหว่างเครื่องปรุงกับวัตถุดิบเข้ากัน อย่างโดนเติบ เขาก็เริ่มแจกจอกแจกถ้วยนะครับให้บรรดาลูกค้า ที่มานั่งรอรับประทานปานีรูปี คนละใบสองใบนะครับเพราะว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่เอา เตรียมตัวแล้วครับงานนี่ ของดีของอร่อยก็ต้องนั่งรอกันนิดหนึ่ง บางท่านที่เคยไปรับประทานแล้วเขาบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูปานีรูปี วสัน เอา ไม่เป็นไรครับเราก็มารับชมวัฒนธรรมการกินของเขา จกจกจ้ำจ้ำนะครับเหมือนคนอีสานจำปลาแดกแล้วครับคุยป้นไปจังสัน เอาละครับบังเริ่มจกแล้วครับแจกจ่ายแล้วครับหยิบขนมปังมาใส่ ใส่แล้วครับ ใส่มันสำปะหลังนะครับคลุกเครื่องปรุงเรียบร้อยจุ่มในน้ำไหปลาแดกนะครับเป็นน้ำซุปนะฮะ ไหทองคำหมดแล้ว โอ้มีจองพร้อมครับงานนี่ทับพี่กับมาเอา ทั้งมือทั้งจองแล้วครับใส่น้ำกะทิพร้อมเอาแจกจ่ายไปเอาผู้กินก็กินไปครับ อ้วนตักน้ำซุปใส่ถุงห่อกลับบ้านพร้อม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ